สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่าน มาพบมาเจอกันเสาร์วันเสาร์ครับ มื้อนี้
เอาตู้ปลาตู้ปลาดู
วันเสาร์ที่สามสิบ นะครับ
ไปนะครับ
อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อน
อันตัวนี้
อ่ายกมือน้องไลออน ยกมือ น้องไลออนยกมือ น้องภูผายกมือ น้องออก้ายกมือ พากันเฮ็ดหยังบ้านนี่เอา
เกมครับ
นี่ครับ เสาร์อาทิตย์ คือบ่พากันไปเลี้ยงควายไปล่ามควายก่อน
ขี้ข้าน
ฮะ
ขี้ข้าน
เสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณนี้ครับ เมื่อกี้นี้พากันไปเตะบอลอยู่ศาลา ส่งเสียงรบกวนอย่างคักลงกลับมาจับโทรศัพท์แล้ว เอา กลับมาได้คลิปนี้นะครับ แอดวิได้มีตัวเลขแนวทางนะครับของ เซียนหนองบัวครับมาฝากกัน ช่วงเสาร์ นะครับกับปล่อยไปหลายสำนักแล้วนะครับ บ่ว่าจะเป็นสอสลับเงินพารวย เซียนลำห้วยตึงนะครับมาในคลิปนี้ เข้ามาติดตามตัวเลขแนวทางนะครับเซียนหนองบัว นะครับ อาเซียนหนองบัวครับนั่นๆที่นะครับจะได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับอากับวากันนะครับ แอดวีได้กับขอกราบขอบบุญขอบคุณ อาเซียนหนองบัวนะครับที่ส่งตัวเลข แนวทางมาให้แอดวิไลได้นำเสนอกันอยู่อายังคิดฮอดคิดถึงกันอยู่ นะครับสำหรับเซียนหนองบัวนะครับ ครับเซียนหนองบัวแอดวิไลเช็คเบื้องแล้วนะครับ แนวทางสรุปมางามนะครับ อ่าหรือว่าแอดวิไลมักส่วนตัว เพราะว่างวดนี้นะครับ แอดวิไลคิดมักศูนย์นะครับ เอฟ ซี อ่าเพราะว่าเป็น สัญจรนะครับนี่คือมักส่วนตัวนะครับ อ่ามักติดศูนย์นะครับแต่บลู นะครับอันนั้นคือความมักความชอบส่วนตัว นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็รอเบิ่งนะครับ อ่าวันที่หนึ่งกันยายน อาจจะเป็นวันตัดสินนะครับแอดวิไลไล่มักมีศูนย์ แต่ว่าแนวทางของแอดวิไลนะครับกะติดศูนย์คือกันนะครับ อ่ามักศูนย์ติดศูนย์อยู่นะครับ อ่าแอดวิไลกะ ได้สรุปไปแล้วทั้งบนทั้งล่างนะครับ อ่า ชุดบนแอดวิไลจะสรุปไปนะครับมีสี่สิบ หกศูนย์ แปดศูนย์นั่นคือชุดบนที่แอดวิไลวงกลมไป ชุดล่างจะมีสี่ศูนย์ สี่เจ็ด สองเจ็ด สองศูนย์นะครับ แอดวิไลสรุปไปแล้วทั้งบนทั้งล่างอันนี้คือความมักชอบส่วนตัวนะครับ อ่าครับสำหรับเซียนหนองบัวที่แอดวิไลว่ามักชอบกะมีศูนย์คือกันนะครับบ่แน่อาจจะมีตัวชนกัน อ่ากับแอดวิไล อ่ะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮามาเบิ่งนำกันเลยตัวเลขเซียนหนองบัวนะครับ อ่าจะคุยกันเสียงดัง จะคุยกันเสียงดัง เออ พอทำคลิปอยู่ เดี๋ยวพอไล่ย่ำไปตากฝนนี่ อ่าครับเซียนหนองบัวครับมาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อน เอาวิ่ง เอาวิ่งที่ เก้ากับศูนย์นะครับ อ่า นี่ที่แอดวิไลว่ามักว่าชอบนะครับเก้ากับศูนย์ แนวทางนะครับคือเฮารู้กันนะครับเซียนหนองบัว จะเป็นสูตรมัดรวมนะครับบนล่าง สูตรมัดรวมครับ อ่าธรรมดานะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางบางคนก็มักสูตรแยกบนแยกล่าง บางคนก็มักสูตรมัดรวม อ่าคือแอดวิไลบอกนะครับได้มาแบบใดก็นำเสนอแบบนั้นนะครับ แนวทางของตัวเลขแต่ละสำนักนะครับ อ่าครับเข้ามาเริ่มกันนะครับเริ่มจากครับ ศูนย์ สี่อ่าเขียนตามเลยนะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า เก้า สาม เก้า ห้า ต่อไปครับ อ่าครบไปนะครับ <laughs> แอดไปได้กับเช็คเบิ่งอ่ะหนึ่งสองสามสี่เออเหลือครับ ต่อไปเก้าห้าเก้าสี่ อ่าเก้าสี่อ้าว ครบนะครับนี่คือเป็นชุดเต็ม อ่าครบนะครับ อ่า วิ่งเก้ากับศูนย์บนล่างนะครับศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์สาม หนึ่งสี่ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าห้า เก้าสี่ครบครับอ่านี่เป็นชุดเต็มของเซียนหนองบัว ที่แอดวิไลว่ามักศูนย์นะครับอ่า เอฟ ซี จะมักน้ำบอกกันแล้วแต่นะครับเป็นดุลพินิจ อันนี้แอดวิไลคิดว่า มักชอบนะครับก็คือติดศูนย์วันนี้ เอาครับตัวเลขแนวทางแอดวิไลกระทวนแล้วนะครับอ่าวิ่งเก้ากับศูนย์บนล่างนะครับอ่ามาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันของเซียนหนองบัวเพื่อจะวงกลมเป็นตัวใดนะครับ อ่าชุดแรกครับคือ ติดศูนย์ครับก็คือ ศูนย์สี่ครับ ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า อ่าเก้าสี่ แล้วก็หนึ่งสี่ เอฟ ซี เบิ่งให้ดีนะครับตัวที่สรุปครับตัววงกลมตัวเน้นย้ำครับมี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ เก้าสี่ ที่เหลือนะครับที่เหลือ อ่าสามารถจัดได้คือเก่าเหมือนเดิม อ่าครับสรุป วันนี้สรุปวันที่ สรุปวันที่สามสิบครับมื้อนี้วันเสาร์ สรุปวันที่สามสิบ หก แปดอ่าสรุปแล้วนะครับ อ่าเซียนหนองบัวนะครับ อ่าตัวเลขแนวทางคงจะชัดเจนอธิบายเรียบร้อยนะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ เก้าสี่นะครับที่สรุปที่เหลือ อ่า เอฟ ซี มักสอบก็สามารถจัดได้นะครับแปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม ศูนย์สาม และก็เก้าห้าสามารถจัดได้คือเก่าเหมือนเดิม อาคลิปนี้จากลากันไปครับคลิปหน้าจะเป็นของสำนักใดรอติดตามกัน อายุดีมีแห้งสวัสดีครับ